พระพุทธศาสนาได้รับการโหวตจากผู้นำศาสนาทุกประเทศทั่วโลกว่าเป็นศาสนาที่ดีที่สุด
ชาวพุทธไม่เคยมีสงครามศาสนากับใคร และเพราะเหตุผลว่าศาสนาพุทธส่งเสริมสันติภาพ ความรัก และความรู้สึกเชื่อมโยงทั้งในระดับปัจเจกและระดับสังคม รวมถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย นอกจากนี้ชาวยิวยังยอมรับเองว่าจะต้องทำวิปัสสนาก่อนที่จะสวดมนต์ตามศาสนาของตน และแม้แต่บาทหลวงคาทอลิกเองก็ยังกล่าวว่า รู้สึกไม่สบายใจที่พร่ำสอนให้คนรักกัน แต่เมื่อถึงคราทำสงครามศาสนาเข่นฆ่ามนุษยชาติด้วยกัน ก็อ้างว่าเป็นเจตนารมณ์ของพระผู้เป็นเจ้า